ค่ะ สาธารณภัยหรือ Disaster หมายถึง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ หรือมนุษย์เป็นผู้กระทำ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างทันทีทันใด ก่อให้เกิดผลกระทบที่รุนแรงต่อชุมชน สังคม เกิดความสูญเสียเป็นวงกว้างต่อบุคคล ทรัพย์สิน เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม และยังทำให้ระบบการดูแลรักษาที่มีอยู่เดิม ต้องหยุดชะงักลง หรือเพิ่มความต้องการในการปฏิบัติงานขององค์กรค่ะ หลักในการบริหารการจัดการในที่เกิดเหตุ และการรักษาผู้บาดเจ็บ
จะใช้แนวคิดตามหลัก Disaster Paradigm
จึงสามารถนำไปใช้ได้ตั้งแต่ผู้ปฏิบัติการ ไปจนถึงผู้บังคับบัญชาการเลยค่ะ
ปัจจุบันได้มีการนำหลัก Disaster Paradigm
นี้นะคะไปใช้รับมือกับเหตุการณ์ต่างๆ ที่มีผู้บาดเจ็บจำนวนมากกันอย่างแพร่หลาย เนื่องจากสามารถช่วยป้องกันทีมรักษา สาธารณชน และผู้บาดเจ็บให้ปลอดภัยได้อย่างดี องค์ประกอบของ Disaster Paradigm ประกอบไปด้วย หนึ่ง D Detection เป็นการประเมินสถานการณ์ว่าเกินกำลังที่เรามีหรือไม่ ซึ่งควรมีการประเมินสาธารณภัยที่เกิดขึ้น มีการตรวจพบสารอันตรายหรือไม่ ทราบสาเหตุที่เกิดขึ้นไหม และสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นปลอดภัยหรือยัง สอง I Incident Command System คือระบบผู้บังคับบัญชาการ ทั้งนี้เพื่อที่จะสามารถขอความช่วยเหลือในทุกหน่วย ขยายงาน ยุบงาน เพื่อให้การบริการจัดการที่มีความคล่องตัวในทุกสถานการณ์ที่รุนแรง ผู้บังคับบัญชาการควรเข้าไปในพื้นที่ตั้งแต่แรก เพื่อประสานงาน ทำงานในแต่ละส่วนได้ดี หลักของผู้บังคับบัญชาการนี้สามารถใช้ได้ทั้งในโรงพยาบาล และในที่เกิดเหตุค่ะ สาม S Safety and Security เป็นการประเมินความปลอดภัย เมื่อเราไปถึงที่เกิดเหตุแล้ว ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงานทุกคนด้วย นอกจากนี้ ผู้เผชิญเหตุก็ควรฝึกคิดเตรียมสถานการณ์ที่อาจพบไว้ล่วงหน้า ว่าถ้าหากเกิดสถานการณ์แบบนี้จะต้องทำอย่างไรต่อ ทั้งนี้เพราะสถานการณ์สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ถ้าหากว่ามีสมาชิกในทีมผู้ช่วยเหลือ ได้รับบาดเจ็บ ก็จะยิ่งทำให้ผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้น และยังเกิดความล่าช้าในการช่วยเหลืออีกด้วยค่ะ สี่ A Assess Hazards เป็นการประเมินอันตรายต่อตัวผู้ประสบภัยและผู้ช่วยเหลือ เราควรมีการประเมินที่เกิดเหตุซ้ำๆ เพื่อระแวดระวังอันตรายต่างๆ ที่อาจเหลือตกค้างอยู่ในที่เกิดเหตุ เช่น อาจมีระเบิดชุดที่สองที่วางไว้โดยผู้ก่อการร้าย หรือสารพิษที่หลงเหลืออยู่ในที่เกิดเหตุ หลักที่สำคัญคือ รีบทำงานให้เสร็จและย้ายออกจากพื้นที่ให้เร็วที่สุด และการป้องกันนั้นสำคัญกว่าการตรวจพบวัตถุอันตราย ดังนั้นจึงควรคำนึงถึงการป้องกันตนเอง ด้วยการสวมเครื่องมือ ป้องกันตนเองก่อนเข้าไปในที่เกิดเหตุค่ะ ห้า S Support ก็คือการเตรียมอุปกรณ์และทรัพยากรเพื่อสนับสนุนในที่เกิดเหตุ การเตรียมการไว้ล่วงหน้าถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ ผู้เผชิญเหตุมักจะไม่สามารถหวังพึ่งการสื่อสารในขณะที่เกิดสาธารณภัยได้ ดังนั้นจึงควรมีแนวทางในการปฏิบัติงานที่ชัดเจน สำรองสิ่งของที่จำเป็น โดยพิจารณาว่าต้องใช้สิ่งใดบ้าง ต้องการกำลังคนแบบไหน หรือต้องการเครื่องมืออะไรบ้าง ซึ่งข้อมูลในอดีตจะสามารถช่วยในการเตรียมการไว้ล่วงหน้าได้ ตลอดจนควรมีอาสาสมัครในพื้นที่เข้าช่วยเหลือ หก T ที่อาจ คือการคัดแยกผู้บาดเจ็บ เราสามารถคัดแยกผู้บาดเจ็บได้ออกเป็นกลุ่มๆ ตามความรีบด่วนในการรักษาตามหลัก ไอ ดี มีค่ะ
I Immediate Category
คือผู้บาดเจ็บที่มีภาวะคุกคามต่อชีวิตหรืออวัยวะ ส่วนใหญ่เป็นผู้บาดเจ็บที่มีภาวะแทรกซ้อน เช่น ไม่มีแรงพอที่จะหายใจ เลือดออกมากจนไม่สามารถควบคุมได้ ผู้บาดเจ็บทางเดินหายใจอุดกลั้น ผู้บาดเจ็บที่มีหัวใจและการหายใจล้มเหลว มีการตกเลือดภายนอกร่างกาย โดยทั่วไปกลุ่มนี้มักใช้สัญลักษณ์เป็นสีแดงค่ะ
D Delay Category.
คือผู้บาดเจ็บที่สามารถรอรับการดูแลรักษาพยาบาลได้ โดยที่มีอาการไม่แย่ลงอย่างรวดเร็ว รวมทั้งยังคงมีสัญญาณชีพที่ปกติ และทางเดินหายใจเปิดโล่งอีกด้วย ได้แก่ ผู้บาดเจ็บที่มีแผลฉีกขาดลึก และมีเลือดออกมากแต่ห้ามเลือดได้ โดยที่ชีพจรส่วนปลายยังคงปกติอยู่ หรือกระดูกหักแบบแผลเปิด ความเร่งด่วนในการรักษาเป็นลำดับรองจากกลุ่มแรก กลุ่มนี้ใช้สัญลักษณ์เป็นสีเหลือง
M Minimal Category.
คือผู้บาดเจ็บที่สามารถเดินไปมาได้ เป็นผู้บาดเจ็บที่มีสัญญาณชีพปกติ และสามารถรอรับการรักษาได้โดยไม่เกิดผลเสียอะไร ผู้บาดเจ็บกลุ่มนี้สามารถได้รับการช่วยเหลือจากบุคคลอื่นที่ไม่ใช่แพทย์ได้ค่ะ นอกจากนี้พวกเขายังสามารถทำหน้าที่เป็นอาสาสมัครในที่เกิดเหตุ เพื่อให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บรายอื่นได้ กลุ่มนี้จะใช้เป็นสัญลักษณ์สีเขียวค่ะ
E Expectant Category.
คือผู้บาดเจ็บที่มีโอกาสรอดชีวิตน้อยที่สุด และทรัพยากรที่มีอยู่ไม่เพียงพอในการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเหล่านี้ แท้จริงแล้ว ผู้บาดเจ็บทุกรายควรได้รับการรักษา แต่ระหว่างสถานการณ์สาธารณภัยนั้น การดูแลควรทำในสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อคนจำนวนมากที่สุดเท่านั้น แต่ไม่ควรทอดทิ้ง หรือไม่ให้การดูแลเลย ควรจัดให้การดูแลพอสมควร เพื่อไม่ให้ได้รับความทุกข์ทรมานมาก อาจกลับมาให้การช่วยเหลือภายหลัง จากที่ให้การรักษากลุ่มผู้ป่วยที่มีโอกาสรอดชีวิตมากกว่า ผู้ป่วยกลุ่มนี้ผู้ป่วยสีดำ ในการคัดแยกกลุ่มผู้บาดเจ็บนะคะ เราไม่สามารถที่จะเดินเข้าไปประเมินผู้บาดเจ็บแต่ละคนได้ และมันจะทำให้การรักษาล่าช้าค่ะ ดังนั้นเราจะมีการประกาศเพื่อคัดแยกผู้บาดเจ็บออกเป็นกลุ่ม จะทำให้ง่ายต่อการคัดแยกผู้บาดเจ็บอีกด้วยนะคะ ครั้งที่หนึ่ง ประกาศว่า ใครที่ได้ยินเสียงฉัน และต้องการขอความช่วยเหลือ ขอให้เดินไปที่ธงสีเขียว อีกครั้งนะคะ ใครที่ได้ยินเสียงฉัน และต้องการขอความช่วยเหลือ ขอให้เดินไปที่ธงสีเขียว จะเป็นการจัดกลุ่มของกลุ่มที่เป็นกลุ่มมินิมอล คือผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวนะคะ ประกาศครั้งที่สอง ใครที่ได้ยินเสียงฉัน และไม่สามารถลุกขึ้นเดินได้ ขอให้ยกมือหรือยกเท้าขึ้น แล้วเราจะไปช่วยคุณค่ะ อีกครั้งนะคะ ใครที่ได้ยินเสียงฉัน และไม่สามารถลุกขึ้นเดินได้ ขอให้ยกมือหรือยกเท้าขึ้น แล้วฉันจะไปช่วยคุณค่ะ จะเป็นการคัดแยกผู้บาดเจ็บ กลุ่มดีเลย์หรือประเภทกลุ่มสีเหลืองนะคะ ประกาศครั้งที่สาม ใครที่ได้ยินเสียงฉัน ขยับตัวไม่ได้ ส่งเสียงบอกฉันหน่อย แล้วฉันจะไปหาคุณ อีกครั้งนะคะ ใครที่ได้ยินเสียงฉัน ขยับตัวไม่ได้ ส่งเสียงบอกฉันหน่อย ฉันจะไปหาคุณ ก็จะเป็นการคัดแยกกลุ่มผู้ป่วย ประเภทสีเหลือง ที่อาจจะแขนขาหัก ไม่สามารถที่จะยกมือ หรือว่ายกเท้าขึ้นได้นะคะ สุดท้ายนะคะก็เข้าไปประเมินผู้บาดเจ็บที่เหลือ และให้การช่วยชีวิตได้ทันทีค่ะ ก็จะเป็นผู้บาดเจ็บกลุ่ม Immediate Group หรือกลุ่มผู้ป่วยสีแดงนะคะ ในการคัดแยกผู้ป่วยออก แต่ละกลุ่มเราต้องระลึกไว้เสมอว่าการบาดเจ็บที่รุนแรงที่สุดนั้นต้องให้การดูแลทันที และผู้บาดเจ็บที่เคยอยู่ในกลุ่มผู้บาดเจ็บเล็กน้อย อาจกลายเป็นกลุ่มที่เร่งด่วนได้เสมอ ถ้าหากมีอาการแย่ลง เมื่อเวลาผ่านไป ดังนั้นเราจึงต้องประเมินซ้ำอย่างต่อเนื่อง และปรับเปลี่ยนความเร่งด่วนให้เหมาะสม จนกว่าจะย้ายผู้บาดเจ็บทั้งหมดออกจากที่เกิดเหตุค่ะ
E. Evacuation.
คือการอพยพผู้บาดเจ็บระหว่างที่เกิดเหตุ รวมทั้งการอพยพหน่วยกู้ชีพเมื่อถึงเวลาที่จำเป็น การอพยพควรรวมไปถึงการดูแลครอบครัวของผู้ที่ประสบภัยด้วยนะคะ
แปด R. Recovery.
เป็นการฟื้นฟูเริ่มต้นทันทีหลังจากเหตุการณ์ ควรให้ความสนใจกับผลกระทบระยะยาว ค่าใช้จ่าย และลดผลกระทบของเหตุการณ์ต่อผู้บาดเจ็บ ผู้เข้าช่วยเหลือ ชุมชน รัฐ ประเทศ และสิ่งแวดล้อม ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ ค่ะ เราก็ได้ทำความรู้จักเกี่ยวกับองค์ประกอบของ Disaster Diagram ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ค่ะ จากเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้นะคะ มีเหตุรถชนกัน ทำให้มีผู้บาดเจ็บหลายคน ทั้งที่นอนนิ่งอยู่บนพื้นถนน และกรีดร้องอยู่บนรถค่ะ ถ้าหากว่าน้องๆ อยู่ในสถานการณ์นี้ น้องๆ จะให้การช่วยเหลืออย่างไร และจะมีวิธีการจัดการกับสาธารณภัยนี้ได้อย่างไรบ้าง ค่ะ สำหรับการจัดการกับสาธารณภัย เราต้องยึดหลัก Disaster Diaphragm เมื่อสักครู่นี้ โดยเราต้องมีการแบ่งหน้าที่ของทีมเข้าช่วยเหลือ ดังนี้ค่ะ คนที่หนึ่งจะเป็นผู้บังคับบัญชาการเหตุการณ์ คนที่สองเป็นผู้ประสานงานติดต่อสื่อสาร โทรขอความช่วยเหลือจาก หนึ่งหกหกเก้า คนที่สามประเมิน คัดแยกผู้ป่วย ผู้บาดเจ็บเล็กน้อย คนที่สี่ประเมิน และคัดแยกผู้ป่วย ผู้บาดเจ็บปานกลาง คนที่ห้าประเมิน และคัดแยกผู้ป่วย ผู้บาดเจ็บเร่งด่วน คนที่หกให้การดูแลความปลอดภัยบริเวณรอบนอกของจุดเกิดเหตุค่ะ สำหรับคนที่หนึ่งนะคะ คือผู้บังคับบัญชาการเหตุการณ์ มีหน้าที่ในการสั่งการ ให้การช่วยเหลือ ให้ทีมปฏิบัติงานช่วยเหลือผู้ประสบภัย และบันทึกรายงานเหตุการณ์ค่ะ เช่น คุณโบ คุณมีหน้าที่ติดต่อประสานงาน โทรขอความช่วยเหลือจาก หนึ่งหกหกเก้า คุณนวล คุณมีหน้าที่ในการประเมิน และคัดแยกผู้ป่วย ผู้บาดเจ็บเล็กน้อย คุณปอน คุณมีหน้าที่ในการประเมิน และคัดแยกผู้ป่วย ผู้บาดเจ็บปานกลาง คุณแพร คุณมีหน้าที่ในการประเมิน และคัดแยกผู้ป่วย ผู้บาดเจ็บเร่งด่วน และคุณเปีย คุณมีหน้าที่ในการดูแลความปลอดภัย บริเวณจุดเกิดเหตุค่ะ คนที่สองคือผู้ประสานงาน และมีหน้าที่ในการติดต่อสื่อสาร โทรขอความช่วยเหลือจาก หนึ่งหกหกเก้า และรายงาน สถานการณ์ความก้าวหน้าในการให้การช่วยเหลือเป็นระยะระยะ การโทรขอความช่วยเหลือ หนึ่ง ควรบอกว่าเกิดเหตุอะไร สอง สถานที่ในการเกิดเหตุหรือเส้นทาง สาม จำนวนผู้บาดเจ็บและรายละเอียด สี่ ชื่อ สกุล หมายเลขโทรศัพท์ของผู้แจ้ง เช่น ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เกิดอุบัติเหตุรถชนกัน สถานที่เกิดเหตุ ถนนเลี่ยงเมือง มหาวิทยาลัยราชธานีวิทยาเขตอุดรธานีค่ะ จำนวนผู้บาดเจ็บประมาณ ห้า ราย ดิฉัน ชื่อ โบมาตารดา เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า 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 แปด แปด สอง สอง ค่ะ และถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ ให้โทรแจ้งเป็นระยะระยะ เช่น ตอนนี้นะคะได้มีการประเมินและคัดแยกผู้บาดเจ็บ พบผู้บาดเจ็บประเภทสีเขียว สอง ราย สีเหลือง สอง ราย และสีแดง หนึ่ง รายค่ะ คนที่สาม มีหน้าที่ในการประเมินและการคัดแยกผู้ป่วย ผู้บาดเจ็บเล็กน้อย
โดยการประกาศว่า
ใครที่ได้ยินเสียงฉันและต้องการขอความช่วยเหลือ ขอให้เดินไปที่ธงสีเขียว จะเป็นการประเมินคัดแยกผู้บาดเจ็บ ประเภทกลุ่มสีเขียว หรือมินิมอล หรือกลุ่มผู้ป่วยที่เจ็บเล็กน้อย คนที่สี่ มีหน้าที่ในการประเมินและการคัดแยกผู้ป่วย ผู้บาดเจ็บปานกลาง โดยการประกาศว่า ใครที่ได้ยินเสียงฉันและไม่สามารถลุกขึ้นเดินได้ ขอให้ยกมือหรือยกเท้าขึ้น แล้วฉันจะไปช่วยคุณค่ะ และใครที่ได้ยินเสียงฉัน ขยับตัวไม่ได้ ช่วยส่งเสียงบอกฉันหน่อย แล้วฉันจะไปช่วยคุณค่ะ เป็นการประเมินคัดแยกผู้บาดเจ็บประเภทสีเหลือง หรือกลุ่มดีเลย์ประเภทบาดเจ็บปานกลางค่ะ คนที่ห้า มีหน้าที่ในการประเมินและการคัดแยกผู้ป่วย ผู้บาดเจ็บเร่งด่วน โดยจะต้องเดินเข้าไปแยกผู้บาดเจ็บที่เหลือ หลังจากที่ประกาศคัดแยกผู้บาดเจ็บสีเขียวและสีเหลืองไปแล้ว ต้องเข้าไปประเมินผู้บาดเจ็บทันที และให้การช่วยชีวิตทันทีค่ะ เป็นประเภทผู้ป่วย Immediate Group หรือกลุ่มผู้บาดเจ็บสีแดง เป็นผู้บาดเจ็บเร่งด่วนค่ะ และคนสุดท้ายนะคะ คนที่หก มีหน้าที่ในการดูแลความปลอดภัยรอบนอก บริเวณจุดเกิดเหตุ เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน และช่วยดูแลผู้บาดเจ็บรายอื่น เช่น ผู้บาดเจ็บที่ไม่มีบาดแผล แต่อยู่ในอาการที่ตกใจค่ะ และนี่นะคะก็เป็นการจัดการกับสาธารณภัย ที่มีการแบ่งบทบาทหน้าที่ของทีมเข้าช่วยเหลือ โดยการแบ่งบทบาทหน้าที่ต้องมีความเหมาะสมกับผู้เข้าช่วยเหลือ จะทำให้เราสามารถช่วยผู้บาดเจ็บได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย ไม่เกิดอันตรายต่อตัวผู้เข้าช่วยเหลือ เจอคนเจ็บต้องรีบช่วยเหลือ แต่ต้องอยู่ในความปลอดภัยของตัวเราและผู้บาดเจ็บค่ะ
ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นการจัดการกับสาธารณภัย โดยยึดหลัก Disaster Paradigm ขอบคุณค่ะ